สบายดีสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับข้อยเนาะ ปูเป้ ในช่องปูเป้เพชรมณีใสคือเก่าพี่น้อง หายไปโดนเนาะพี่น้องเนาะ เกือบสิเป็น 2 เดือนพู้นแหละ มื้อนี้ก็สิกลับมาเฮ็ดคลิปเนาะ ก็ฝากทุกคนติดตามคือเก่าเนาะ คนติดตามก็ <laughs> จักสิยังเหลือหรือบ่เนาะ <laughs> หายไปโดนโพดเนาะ กะมื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดของกินกินแลงคือเก่าเนาะพี่น้อง ของกินที่เฮาสิมาเฮ็ดมื้อนี้ก็มีชื่อว่า ซุปเนาะ ซุปหมากมี่ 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 ภาษาไทยก็เอิ้นหยัง ขนุนเนาะ ซุปขนุน หรือว่าซุปหมากมี่บ้านเฮา นะพี่น้อง ไอ้ส่วนของที่เฮาสิใช้ก็ อันดับแรกก็ต้องหมากมี่เนาะพี่น้อง มาเบิ่งของที่เฮาสิใช้เนาะ หมากมี่กับผักสะระแหน่เนาะพี่น้อง ผักหอมป้อมบ้านเฮา แต่ว่าบางบ้านเขาจะเอิ้นแนวใดบ่จัก แล้วก็ผักบั่วเนาะ แล้วก็ปลาทูพี่น้อง ปลาทู แล้วก็ผักบั่ว เป็นหัวเนาะ ผักอันนี้ บั่ว หัวผักบั่ว แล้วก็บักพริก บ่ได้ใส่เบิดถุงเนาะพี่น้อง <laughs> ใส่จักประมาณส่ำเฮามักแหละ แล้วก็ของปรุงเฮาก็มีปลาแดกเนาะ ข้าวคั่ว เกลือ แป้งนัวเนาะ ก็มีส่ำนี้พี่น้อง ส่วนของปรุงเฮาก็สิพาทุกคนไปเฮ็ดวิธีเฮ็ดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลย อันดับแรกเฮาก็สิมาเกียมบักมี่เนาะพี่น้อง ตัดบักมี่มันเป็นตอนน้อยๆ เนาะ เนี่ย เอาทางกลางมันออกเลยพี่น้อง เพื่อเฮาสิเอาไปต้มเนาะ โอ้ย คือแข็งแท้ล่ะ <laughs> ก็ตัดผ่ากลางมันออกเนาะพี่น้อง เอาแต่ทางขอบมัน เพราะว่าทางกลางมันสิขม ยางก็หลายๆ แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเฮาสิต้ม เฮาก็สิตำ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะ เฮ็ดตอนน้อยๆ ก็ได้ ตอนใหญ่ก็ได้เนาะ เพราะว่าเพื่อเฮาต้มแหละ ถ้าเฮาเฮ็ดตอนน้อยมันก็สิอ่อนไว สิสุกไว ถ้าเฮาเฮ็ดตอนใหญ่หลายมันก็สิสุกช้าเนาะ ข้างข้างข้างหลังมันก็เอาออกเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันต้องคม ถ้าว่ามันใหญ่ เพราะว่าเราเน้นแต่ทางกลางมัน เน้นแต่ตรงเป็นหัวเป็นอันเนาะ อันใดที่รู้สึกว่ามันหนาเราก็ตัดออก ตัดหลังมันออกนำแหน่ ข้อยไปซื้อกะ20 บาทเนาะพี่น้องก็หลายเติบ ตลาดแต่ละหม้องก็อาจสิบ่คือกันเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ วิธีเฮ็ดเราก็ วิธีเราเฮ็ดแม่นี่ก็ ตัดหม้องอันที่แข็งมันออก มาแต่ทางกลาง ให้เหลือหน่อยหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ วิธีเกี่ยมไอ้อันนี้เราก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวกลับมาเบิ่งตอนเราแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ไปปาดก่อน แล้วเรียบร้อยพี่น้อง เอาอันนี้มาใส่เนาะ เพื่อสิเอาไปต้มเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราสิมาเกี่ยมของกันตอนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเราต้มกันเลย อันนี้มันกินอันได้อยู่แล้วเนาะตอนนี้ ขี้ฝุ่นมันนี่แหละเรากิน ส่วนที่แข็งมันเราบ่ได้กินนะ เราก็สิตักเอาอันนี้ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็มาซอยผักกันเนาะพี่น้อง ผักเราก็บ่ได้ยากไปซาดอก อันนี้ก็สะระแหน่ก็ล้างแล้วเนาะ เราก็ใส่พอแต่ให้มันหอมซื่อๆ ผักสะระแหน่เขาก็เน่าไปนำเนี่ย เราก็เด็ดเนาะ เด็ดใบมัน เอาเป็นใบเป็นใบสิโลด มันจะหอม เด็ดเป็นใบเป็นใบแล้วเนาะ ถ้าอยากซอยก็ซอยเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ซอย ປະມານນີ້ເນາະ ອັນນີ້ກໍຜັກບົວ ຕົ້ນหอม ต้นหอม ເຮົາໃສ່ຫົວມັນກໍໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາໃສ່ຫົວມັນຢ່າງດຽວກໍໄດ້ ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ໃບກໍໄດ້ ແລ້ວແຕ່ ມັນກໍຄືຜັກເນາະ ແລ້ວກໍຫົວหอม ເຮົາໃສ່ລວມກັນເລີຍກໍໄດ້ ຂ້ອຍຊິໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າຂ້ອຍກໍບໍ່ມັກກິນປານໃດ ໃສ່ນຳກັນໄປເລີຍໂລດ <laughs> ລືມເອົາເປືອກອອກ ແຊບຕາ ແຊບຕາ ນີ້ກໍຄືຜັກເນາະ ທີ່ເຮົາກຽມໄວ້ພີ່ນ້ອງ ຮຽບຮ້ອຍ ເຮົາກໍ ປາທູເຮົາກໍຕົ້ມເດີ້ ເພາະວ່າຜູ້ໃດຊື້ແບບໜຶ້ງມາກໍບໍ່ຕ້ອງຕົ້ມກໍໄດ້ ແຕ່ຂອງຂ້ອຍ ຂ້ອຍຕ້ອງຕົ້ມ ປາທູເຮົາ ຂ້ອຍກໍຊິໃສ່ຢູ່ປະມານສອງໂຕນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວໄປຕົ້ມກັນ ແລ້ວແຫຼະ ເຮົາກໍຊິມາຂົ້ວພິກກ່ອນເນາະ ຂົ້ວພິກ ຂົ້ວໃສ່ໝໍ້ໄຟຟ້າ ໃສ່ເກືອໜ້ອຍຈັກໜ້ອຍເນາະ ໃສ່ເກືອໄປຈັກໜ້ອຍ ເຮົາກໍເອົາພິກລົງໄປ ພິກ ຜູ້ໃດມັກກະທຽມກໍໃສ່ກະທຽມເດີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ມັກກິນກະທຽມ ຂ້ອຍກໍເລີຍບໍ່ໃສ່ເຮັດ ສູດຂ້ອຍກໍຊິແປກປະຫຼາດແດ່ຈັກໜ້ອຍ ກໍຂົ້ວໄປເລື້ອຍໆເນາະ ຈົນໃຫ້ມັນໄໝ້ພຸ້ນລະ ມັນສຸກຈັກໜ້ອຍພຸ້ນລະ ປານນີ້ເນາະ ເຮົາກໍຕັກເອົາຂຶ້ນ ແລ້ວກໍຊິຕົ້ມປາທູເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວໄປເບິ່ງກັນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຕົ້ມປາທູໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕົ້ມໄວ້ປະມານ 10 ນາທີ ເພາະວ່າປາທູເຮົາໜຶ້ງຮຽບຮ້ອຍ ທີແລກວ່າຊິເຮັດສອງໂຕ ວ່າບັດນີ້ກໍເລີຍວ່າເອົາໄປເລີຍສາມໂຕ ດຽວກັບມາເບິ່ງກັນໃໝ່ເນາະ ປາທູເຮົາກໍສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ 10 ນາທີແລ້ວ ເກີນໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ <laughs> ເຮົາກໍຕັກອອກມາເນາະ ຕັກອອກມາເລີຍ ນີ້ຄືປາທູເນາະ ເຮົາກະຊິປ່ຽນນ້ຳແລ້ວກະຕົ້ມຂະໜຸນເລີยเนาะ ໝົດອັນນັ້ນເລີຍ. ດຽວກັບມາພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍປ່ຽນນ້ຳຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເປີດໝໍ້ ເຮົາກໍຊິມາຕົ້ມກັນເລີຍເນາະ ຕົ້ມເລີຍ. ເຂົາບອກວ່າປະມານ 2 ຊົ່ວໂມງ <laughs> ອາດຊິບໍ່ເຖິງກໍໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາຊອຍຕອນນິດໜ້ອຍ ອາດຈະສຸກໄວ. ມາເບິ່ງກັນວ່າມັນຊິປະມານເທົ່າໃດເນາະ. ດຽວຄ່ອຍເຕີມນ້ຳກ່ອນ. ເຕີມນ້ຳກ່ອນ. ໂອເຄ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຕົ້ມເອົາໄວ້ເນາະ ແລ້ວກໍກັບມາເບິ່ງກັນຕອນເຮົາຊິຕຳເລີຍນະພີ່ນ້ອງ. ປະມານເຄິ່ງຊົ່ວໂມງນີ້ແຫຼະ ຫຼືວ່າ 2 ຊົ່ວໂມງ ຫຼືວ່າຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ ກໍດຽວຂ້ອຍມາບອກອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າອັນນີ້ເຮົາກໍກະບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີ. ດຽວກັບມາເບິ່ງກັນ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ຂ້ອຍກະຕັກອັນນີ້ຂຶ້ນມາແລ້ວເນາະ ຕັກບັກໝີ່ເຮົາຂຶ້ນມາແລ້ວ. ຂ້ອຍກໍຊິມາເຮັດອັນ ເອົາປາແດກ ນ້ຳປາແດກລົງ ຕົ້ມບໍ່ທັນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາໃສ່ນ້ຳປາແດກລົງໄປກ່ອນ ແລ້ວກໍຕົ້ມອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ໃສ່ປາແດກຈັກ 2 ຊ້ອນ. ເອົາສາມ ເຮົາໃສ່ປາແດກລົງໄປແລ້ວເຮົາກໍເອົາໝີ່ເຮົາລົງໄປຕົ້ມອີກເນາະ ປະມານເຄິ່ງຊົ່ວໂມງ. ອັນນີ້ປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງຕົ້ມ ເຮົາຕົ້ມອີກປະມານເຄິ່ງຊົ່ວໂມງ. ດຽວກັບມາເບິ່ງກັນອີກຮອບໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ເປີດໝໍ້.
ສຸກ ສຸກວ່າ <laughs> แล้วเรียบร้อยพี่น้อง มันอันนั้นแหละ เอิ้นหยังล่ะ เอิ้นอะไรล่ะ มันกะเฮ็ดได้แล้วนะ โอ้ย มันอ่อนแล้ว มันนี่จัง มันหยังแล้วนี่ โอเค สุกแล้วแหละ อันนี้ก็ข้อยก็ต้มใส่กับอันน้ำปลาแดกแล้วเนาะพี่น้อง ตอนแรกข้อยบ่ได้ใส่น้ำปลาแดก ข้อยมาใส่ตอนสุดท้าย เราก็สิตักมาใส่อันนี้เลยเนาะพี่น้อง ตักมาเรียบร้อย <laughs> แล้วแล้วพี่น้อง อันนี้เราก็สุกแล้วเนาะ มันอ่อนเนาะ ก็ถือว่ามันก็ได้แล้ว ประมาณชั่วโมงกว่าๆ 2 ชั่วโมงเลยแหละพี่น้อง ว่าต้มซื่อๆ นั่น อันนั้นเลยเนาะ อันนี้ก็ต้มน้ำปลา ใส่น้ำปลาแดกเรียบร้อย จะออกมาแบบนี้เนาะ อันนี้เราก็สิมาเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลย เอาล่ะพี่น้อง มาถึงขั้นตอนตำมาแล้ว <laughs> อันดับแรกเราก็ใส่บักพริกลงไปก่อนเนาะ แล้วก็ตำ อันนี้ก็คือกระสากข้อย ตำบักพริกให้แหลกจักหน่อยก่อนเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง ตำบักพริกแหลกละ ไวเหมือนโกหก เราก็สิมาเอาอันขนุนหรือว่าหมากอันเนี้ย อันนี้เราลงไปเลยเนาะ เอาลงไปเลย ลงไปเลย เอาลงไปเลยนะคะ โอ้ หลายโพดเด้นี่ 20 บาท พอกินอยู่ เอาหมากมี่เราลงไปแล้วเราก็ตำให้แหลกๆ เนาะพี่น้อง ตำอีกเทื่อนึง โอ้ สะเทือน เดี๋ยวขอไปตำก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ດຽວຂໍໄປຕຳກ່ອນ ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຊິຕຳປະມານນີ້ ບໍ່ແຫຼກປານໃດ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຢາກໄດ້ເນື້ອມັນ ເຮົາກໍເອົາປາທູ เนื้อปลาทูลงไปเลย ປຸງເທື່ອສຸດທ້າຍເລີຍເນາະ ຕຳປາທູໃຫ້ມັນແຫຼກ. ໃຫຍ່ໂພດ. ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ເຮົາກໍຊິມາປຸງກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ແປ້ງນົວໄປກ່ອນ ແປ້ງນົວ ໃສ່ປະມານນີ້ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ ໃສ່ໜ້ອຍແຊບໜ້ອຍເນາະ ໃສ່ປະມານ 2 ຊ້ອນ ພໍແລ້ວ. ທີແລກວ່າຊິໃສ່ເກືອ ບໍ່ໃສ່ດອກ ໃສ່ນ້ຳປາເອົາ. ປ່ຽນມາໃສ່ນ້ຳປາເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ໃສ່ນ້ำປາໄປຈັກສອງສາມຊ້ອນ ເພາະວ່າຊີມເບິ່ງກ່ອນ ເພາະວ່າປາແດກເຮົາໃສ່ໄປນຳຕອນເຮົາຕົ້ມແລ້ວ ມັນອາດຈະເຄັມຫຼືວ່າແນວໃດ ເຮົາກໍຈັ່ງຄ່ອຍໃສ່ອັນປາແດກເນາະ. ແລ້ວກໍມື້ນີ້ຂ້ອຍກໍຊິໃສ່ເຂົ້າຂົ້ວແທນງາ ຜູ້ໃດຢາກກິນງາກໍໃສ່ງາເນາະ ຊິໃສ່ເຂົ້າຂົ້ວເພາະໃຈມັນຫອມ. ຂ້ອຍບໍ່ມັກກິນງາ. ສະຫຼົກສະຫຼົກໃຫ້ເຂົ້າກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຜັກລົງໄປເລີຍ ຜັກສະລະແໜ່ ຕົ້ນຫອມ ໃສ່ລົງໄປເລີຍເນາະ. ຕົກໜ້ອຍໂພດລະ. ເຍາະໆໆໃຫ້ເຂົ້າກັນ.
ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจัดจานแล้วจั่งมาเบิ่งกันเนาะ โอเคพี่น้อง พอดีเลยพี่น้อง ข้อยบ่น่าใส่อันปลาแดกเลย เพราะว่าพริกบ่แหลก <laughs> เพราะว่าข้อยใส่ปลาแดกไปสามบ่วงเนาะ มันก็เข้าซึมไปในอันนี้มัน ก็พอดีแซ่บเลยพี่น้อง เอาสิมาตักใส่ถ้วยเลยเนาะ ขูดให้เรียบร้อย ตักใส่ถ้วยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่งกัน แล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่ก็คือหน้าตาซุปบักมี่ของเฮาเนาะ ว้า เป็นตากินอยู่ได้ เฮาก็สิมาซีมให้เบิ่งเด้อ กินอยู่ได้ล่ะ ผักข้อยกะเหี่ยว <laughs> กะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ กะใส่ได้เนาะ แซ่บ กะสำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ กะมีส่ำนี้เนาะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องปูเป้เพชรมณีใสอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ฝากทุกคนติดตามแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เว้าว่า สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ